กินผลไม้ได้นะยายเพิ่นว่ากินได้ยายไม่มีเบาหวานแล้วว่าซั่นเป็นคนไข้ที่ดีมากเพิ่นว่าดีใจ
อยากจะเล่าให้ฟัง เราก็คาดไม่ถึงว่าสิ่งนี้จะแก้เบาหวานได้ ลูกสาวเกิดอุบัติเหตุตอนเด็ก มีกระดูกกดทับเส้นประสาท ไม่สามารถผ่าตัดได้ หมอบอกว่าให้ทำใจ ให้หาสมุนไพรหาแพทย์ทางเลือก เราก็หามาหลายหมอหลายอาจารย์ ก็ไม่ได้ผล พออายุมากขึ้นมือเริ่มสั่น ความจำลดลงเรื่อยๆ หลงหลงลืมลืม หนักเข้าเรียนหนังสือไม่ได้ เรียนไม่รู้เรื่อง ต้องหยุดพักการเรียน เดชะบุญหมอสมุนไพรท่านมาพักที่รีสอร์ท ท่านจะเดินทางไปประเทศลาวเพื่อไปเอาสมุนไพรหลักในส่วนผสมตำรับยาของท่าน ไปรักษาเศรษฐีที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ที่สิงคโปร์ ไม่กล้าผ่าตัดกลัวติดเตียง เลยเล่าอาการของลูกสาวให้ท่านฟัง ท่านบอกว่าเลือดลมเดินไม่สะดวกต้องปรับสมดุลเลือด ท่านผสมสมุนไพรนำมาต้มให้ลูกสาวดื่ม สามเดือน มือหายสั่น ความจำกลับ เอาตำราเก่าที่เรียนไม่รู้เรื่องกลับมาอ่าน จำได้แม่น ไม่ขอเรียนม หก ขอจบสอบเข้ามหาลัยขอนแก่นได้อย่างเหลือเชื่อ แม่ยายป่วยเบาหวานเรื้อรัง ยี่สิบ ปี เคยต้มดื่ม หมอด่าว่าปรับยาไม่ทัน ให้หยุดกิน กินยาหมอจัดให้ กินยาเยอะ ทั้งกินทั้งฉีด ซูบผอมตัวดำถ่ายดำ ไม่มีเรี่ยวแรง ต้องนั่งรถเข็น ในที่สุดไตพัง ได้ฟอกไตสามครั้งต่อสัปดาห์ ฟอกนานหลายปี เส้นเลือดเริ่มตีบตัน ต้องเป่าเส้นสามเดือนครั้ง หาเส้นใหม่เรื่อยๆ มีแผลที่เท้าติดเชื้อ หมอเรียกลูกๆเข้าไปเซ็นเอกสาร เพราะว่าใช้ยาทุกอย่างแล้วไม่เกิดผล หมอบอกว่าเลือดคุณยายข้น เลือดหนืด ไขมันเยอะ เลือดเข้าเลี้ยงแผลไม่ได้ ปล่อยไว้อาจเสียชีวิต แผลเริ่มเขียวซีด หมอต้องตัดขาเพื่อยื้อชีวิตคุณยาย ฉุกคิดได้ ถ้าเลือดเข้าเลี้ยงแผลไม่ได้ มีสมุนไพรที่เหลืออยู่ที่บ้าน กลับไปต้มอย่างข้น นำมาให้แม่แอบหมอดื่มที่โรงพยาบาล ดื่มสลับน้ำได้สามวัน หมอมารับตัวคุณยายเข้าห้องผ่าตัด พอหมอเห็นแผลประหลาดใจมองหน้า คุณยายไปทำอะไรมา แผลกลับมาแดงมีเลือดเข้ามาเลี้ยงแผล หมองดตัดขา ไม่เคยเจอเคสอย่างนี้มาก่อนเลย ถึงวันฟอกไตไปฟอกไต เหมือนมีเม็ดแดงๆเหมือนเม็ดทรายออกมาจากเลือด ต้องได้เปลี่ยนไส้กรองถึงสามครั้ง หลังจากนั้นผิวพรรณก็เริ่มเปลี่ยนจากดำซีดกลับมาขาวผ่อง หมอลดยาทุกชนิดทั้งฉีดทั้งกินกลับมาแข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ได้นั่งรถเข็น ไม่ได้เป่าเส้นอีกเลย กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนไม่เคยป่วย นำไปให้เพื่อนที่ป่วยเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง แอล ดี แอล ในเลือดสูงเกือบ สองร้อย ให้ต้มดื่มร่วมกับการรักษาของแพทย์ที่โรงพยาบาล ดื่มได้ สาม เดือน แอล ดี แอล ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เดือนที่สี่ ลดลงเหลือ หนึ่งร้อย เดือนที่ห้า เหลือ แปดสิบหก กลับมากินปลาหมึก หอย ปู กุ้ง ไข่ อาหารทะเลได้แล้ว หมองดยาลดไขมันแล้ว
ดันลดเบาหวานลดครับ
ครับ ลดลดเยอะไหม
ก็ ก็เอ่อเอ่อความดันปกติเลยครับแล้วก็เบาหวานก็ลงลงเยอะมากเลยครับครับแล้วก็หมอหมอเอ่อหมอที่โรงพยาบาลเขาก็เปลี่ยนยาจากตัวแรงก็เปลี่ยนตัวเบาตัวตัวธรรมดามาเลยครับ
โอ้ สุดยอดเลย
ฉันว่ามันดีนะเพราะว่ากินแล้ว ฉันเพิ่งกินมาได้เดือนเดือนกว่าจะจะเข้าสองเดือนแล้วอ่ะตอนนั้นสั่งเดือนนะเดือนมีนาเนาะ
ครับ
นี่มันเดือนเมษามันจะเข้าสองเดือนแล้วก็ ในวันนั้นก็ไปเจาะเลือดไปเจาะเลือดมาแต่ก็ฉีดยาไปซะอีกก็ไม่รู้เลยว่าค่าน้ำตาลมันลดแต่วันนั้นค่าน้ำตาลมันเหลือร้อยสิบแปด
โอ้ ครับ
จากธรรมดาสองร้อยไม่เคยไม่เคยลดเลย
ครับ
มาเป็นสองเป็นหกหกเจ็ดเดือนน่ะหมอไตเริ่ม
ครับ
หมอด่าแล้วว่างั้นเนี่ย
อ้าว ครับ ครับ
มาจากเหลือเก้าสิบตอนนั้นนะนะที่บอกว่า
ครับ
ค่าไตทำไมลดลงเหลือเก้าสิบแต่มันขึ้นมาร้อยสิบสองแล้วนะตอนเนี้ย้
โอ ครับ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 
ประหลาดใจมากเลยแต่ถ้ากินยาหมอจะกินไงกูอย่างนั้นเลยค่ะว่าแต่แต่ฉันไม่บอกหมอหรอกนะหมอบอกว่าไปกินอะไรมาเลยฟังวันนั้นที่จำได้ไหมฉันบอกว่าฉันจะเอาไปให้ พี่น้องทดลองกิน
ครับ
ฉันสั่งมาครั้งหลังเนี่ยชุดหนึ่งนะฉันไม่ได้กินเลยว่าเขากินแล้วจากเขาปวดขาปวดหัวเข่าน้องสาวคนสุดท้องนี่บอก ปวดหัวเข่าปวดขา พอมันกินเข้าไปได้ยังตอนนี้มันยังไม่หมดซองเลย แล้วมันบอกว่าจากที่เส้นมันเคยเป็นเส้นโลหิตแตกอ่ะมันบอกว่ามันจะปวด
ครับ ครับ
นอนไม่ได้เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ปวดแล้วแล้วมัน ทำงาน ทำงานในไร่ ในไร่เก่งมากทำงานปลูกปาล์มไว้มันบอกว่า มันไม่ปวดขามันไม่เป็นอะไรแล้วมันบอกอ่ะ
ครับ